การประกอบพิธีอัญเชิญดวงจิต ขององค์พระมหาเทพ ศิวมหานาคา องค์พระนารายณ์องค์พรหม และพระพรหมทุกๆองค์ องค์พระยานาคทั้งสี่ตระกูล โดยเฉพาะประธานพิธีนาคราชเจ้าปู่ใหญ่ศรีสุโธนาคราช ที่ ข้าพเจ้าได้ตั้งจิตอธิษฐาน อัญเชิญท่านมาเป็นประธาน ขอให้ได้เกิดฌานญาณบารมีกับทุกคน และขอให้ทุกคนได้มีจิตเมตตา ขอให้ทุกท่านที่มีกรรมก็ให้หายจากกรรม ขอให้ทุกท่านที่มีใจประสงค์อยากจะเข้าถึงซึ่งความเจริญและสวรรค์นิพพาน ก็ขอให้ได้ฌานญาณบารมี ด้วยธรรมะพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาช่วยบันดลบันดาลเพราะเรามีพระธรรมคำสอน เหตุและผลเท่านั้นถึงจะสำเร็จ เบื้องบนเบื้องล่างจะสะเทือนถ้าผู้ใดเข้าถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นอย่างดี และก็ไม่ประมาทชาติคุณใครทั้งสิ้น ขอองค์เจ้าปู่มหาเทพเทวาโดยเฉพาะในงานศิวะมหานาคา ขอให้สมิทผลผู้จัดงานและทุกคน จงพ้นทุกข์พ้นโศกโรคภัย ข้าพเจ้าขอถวายเครื่องไหว้ เป็นมงคล นะโมเมองค์เจ้าปู่ องค์พระมหาเทพศิว นาคา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายองค์เทพเทวาทุปฏิปะจตุผังสักการะวันทนังขอกราบบันทายาคพิธี ขออาราธนาบารมีจงรับเครื่องไหว้ทุกประการเทิน สัพพนังบารมีโภชนังบารมีสารีนังบารมีอาหารทิพย์เกิดเป็นผล สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เบื้องบนขอเสด็จมารับด้วยเทินสัพปริวานังบารมี อุทกังวลังบารมี อาคัจฉันตุปริพุนชันตุสัพพทาหิตายะสุขายะสันติเทวาเทพเทวาฟ้าดินสร้างสามแดนโลกธาตุขอเสด็จมารับเครื่องไหว้ที่ข้าพเจ้าจัดให้ผิดพลาดพลั้งประการใดขออภัยทั่วกัน มหิติกาเตปิตุมิอโรกันตุอโรคเยนะสุเขนะจะข้าพเจ้าขอถวายเครื่องไหว้พร้อมจิตอันบริสุทธิ์จะทำดี และจะปฏิบัติดี และขอสิ่งดีๆ ให้กับทุกท่านเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาเปิดปัญญา เปิดหีบสมบัติเปิดเป็นมงคล ขอทุกท่านหายจนหายเคราะห์หายโศก และเป็นทุกข์อยู่ที่ใดเป็นหนี้อยู่ที่ไหนขอให้ใจเป็นปัญญาเพื่อจะแก้ปัญหาให้หลุดพ้นจากความทุกข์ความสุขให้มาแทนความสุขอันใดที่อยู่ที่ไหนอยู่ที่ใดก็ขอให้มาแทนและความจริงใจอันบริสุทธิ์ก็ขอให้เกิดเป็นผล ขอให้หนุนนำค้ำจุน ขอเบื้องบนเบื้องล่าง ให้ทุกคนได้ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลที่หนึ่งสาธุสาธุสา ธุ ลำดับต่อไป เป็นการถวายเครื่องไหว้แล้วก็จะเป็นการแสดงปิดท้าย เพื่อเป็นมงคลเทวะ ศิวะมหานาคา อัญเชิญองค์การเฉพาะหน้า องค์เจ้าปู่ใหญ่และองค์พระมหาเทพเป็นประธาน วันนี้ได้เสด็จลงมาปกคลุม เพื่อไม่ให้มีแดด จะอยู่แบบสบาย ร้อนก็ไม่ร้อนหนาวก็ไม่หนาว และแดดก็ไม่ค่อยมี เป็น ฟ้าประทานให้ดินประทานพรน้ำประทานทิพย์ แล้วก็นาคผู้มีฤทธิ์ทั้งสี่ตระกูลขอให้เพิ่มพูนผลแด่ทุกท่าน จงสำเร็จเถิดสาธุสาธุสาธุ สุขนางสุตังตโรอัยังนโกสิทุนักราธิราสุขโตชียันโตโตยันชัยชียันติพริยันชัยชัยยันโตชัยหนหุสึกลวาติอุสุตาตุงปาหุงแต่ตังโหเสนะนะโมพุทธยะนะมาพทานิพาพุทธานิมิตังชิตวาลตังมะเอาชีวังพระหุตุอิตังโหตุเตมุตุตังมุหังสัพปันติเยสาธุ
ใครที่มีดอกไม้นะครับ
ท่าน บรรทุกสมบัติมาเต็มลำเรือเลยถูกสวยมาก รวยรวย คำว่าจนไม่มี ไม่มีทุกข์ไม่มีโศกไม่มีโรคไม่ภัย ขอให้มีงานการการพิธีมงคล สุขอันใดปรารถนาจงได้ นานแล้วขอให้ได้ซะ โอเคแล้ว ต่อไป ลืมว่า มา เอานี่เลย ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่จน ขอให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปน้ำทิพย์อันเป็นมงคล รดน้ำแล้วไม่มีแก่ไม่มีเฒ่า ยั่งยืนตลอดไปแข็งแรงตลอดกาลสาธุการสาธุการ นะ เอาละ ไม่มีแก่ไม่มีเฒ่ารวยอย่างเดียว ไม่มีเจ็บไม่ป่วยไข้ป่วยก็หายไป ของสิ่งนั้นจังไรอย่าได้มีมาแผ่วผ่าน ขอให้สุขด้วยความสำราญเจริญสุขตลอดไปสาธุการ
สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้จุดธูปนะครับที่เครื่องบายศรี ขอเรียนเชิญนะครับในโอกาสสำคัญอันเป็นมงคลในวันนี้ ในช่วงนี้ต้องขออนุญาตท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับขออนุญาตได้ เคลื่อนที่ออกนอกเสื่อนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้ ปิดท้ายของการรำบูชา ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาครับ